สอนก็ต้องทำตาม บัดนี้พุทธะแปลผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมอันนั้น คือว่ารู้เองเห็นเองเข้าใจเองเรียกว่าอากาลิโก อากาลิโก แปลว่าไม่ประกอบกาลและเวลาอากาลิโกแปลผู้รู้แจ้งโลก โลกอะไรที่ไหน ไม่ใช่โลกดินฟ้าอากาศคือรู้ตัวเรานี่เองนี่โลกคือรู้ตัวเรา ก็เลยมา เข้าใจพระพุทธเจ้าสอน ให้มีสติ กำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ เดินก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นั่งก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นอนก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ แล้วก็ท่านสอน อีกว่าให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอนแล้วไม่พอคู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีใดก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ว่าอย่างนั้น บัดนี้เราก็มาทำกันลองดูแต่ไม่มีในตำราก็ตาม เราสร้างขึ้นมาเองอันนี้ เราควรรู้สึกว่าท่านกำหนด ให้รู้ว่าในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวนี่ ก็เลยทำอย่างนี้เอาทุกคนทำได้นะครับทำอย่างนี้ทำเอามือวางไว้บนขาเนี่ยไม่ต้องไปเรียนในตำราเนี่ยอันเนี้ย พลิกมือขวาตะแคงขึ้นทำซาๆให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัวให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ พอมือขวามาที่สะดือให้รู้สึกตัว พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นให้รู้สึกตัว ยกมือซ้ายขึ้นครึ่งตัวให้รู้สึกตัว พอมือซ้ายเข้ามาทับมือขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว เอามือขวาออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือขวาลงที่ขาขวาตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือขวาลงที่ขาขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว เอามือซ้ายออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือซ้ายลงที่ขาซ้ายให้รู้สึกตัวอันนี้เรียกว่าอิริยาบถย่อย นั่งทำนอนทำยืนทำก็ได้อันนี้ เวลาเดินแต่วันนี้ก็ต้องทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเจ็บเอวลุกยากนั่งยากอันนี้เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว แต่ท่านสอนว่า ให้มีสติกำหนดรู้ยืน ทำอย่างไง ก็ต้องมีสติเข้าไปกำหนดรู้ก็ต้องมีจังหวะ มีจังหวะทำ ยืนให้มีสตินั่งแบบนี้นั่งลงก็ต้องมีจังหวะนั่งลง จึงจะทำช้าๆเพียงเอารู้สึกตัว แต่ถึงไม่มีในตำราก็ตามรับรองว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ จึงเมื่อมาทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อให้รู้สึกตัวเรียกว่าสติคนระลึกได้ ระลึกได้แล้วจะเป็นอะไรทำให้เกิดปัญญา การฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังมหรสพ ก็ตาม ฟังมาหลายสิบปีถ้าหากไม่เกิดปัญญาแล้วก็ หยุดได้ ฟังอะไรก็ตามถ้ามันเกิดปัญญาเอามาใช้กับชีวิตตัวเราแก้ปัญหา ในตัวเราได้ท่านว่าควรเอาไปใช้ ควรเอาไปปฏิบัติท่านว่าอย่างนั้น ดูมหรสพ ดูหนังดูละครดูอะไรก็ตาม ดูแล้วไม่เกิดปัญญาท่านก็ว่าเลิกได้ ถ้าดูแล้วยังไม่เกิดปัญญานะท่านว่าอย่างนั้น ถ้าดูแล้วมันเกิดปัญญาบัดนี้ เอาไปใช้กับชีวิตของเราได้แก้ปัญหาตัวเราได้ ท่านว่าอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมะปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญา ฟังธรรมะฟังให้เกิดปัญญา ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อทันทีก็ไม่ได้ ฟังแล้วปฏิเสธก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ มีในหนังสือกาลามสูตรบอกว่า อย่าเชื่อถือโดยเขาพูดตามกันมาเนี่ยอย่าเชื่อถือโดยเขาเล่าลือตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นเขาทำตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นว่ามันมีอยู่ในตำราท่านว่าอย่างนั้นในคัมภีร์10 ข้อ แต่เราทุกวันนี้สอนกันแล้วก็เชื่อกันทันที เพราะไม่รู้ ดังนั้นศาสนาจึงแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ใครรู้เรื่องอันใดก็นำมาสอน ให้ทุกคนละชั่วทำดีแต่สอนให้เกิดปัญญานี่ยาก แต่พระพุทธเจ้าท่านสอน นี้เป็นหลัก แรกที่สุด ที่ท่านสอนธรรมที่มีค่ามากมีคุณมากเรียกว่าธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้สองสัมปชัญญะความรู้ตัว อันเนี้ยหนึ่งสติความระลึกพลิกมือขึ้นก็ให้รู้สึกตัวนี่ ยกมือขึ้นอย่างนี้ก็ให้รู้สึกตัวมันหยุดก็ให้รู้ เอามือเข้ามาที่สะดือมันไหวมานี่ก็ให้รู้รู้สึกตัว พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นก็ให้รู้ ยกมือขึ้นมาอย่างนี้ก็ให้รู้มันหยุดก็ให้รู้ เอามาที่ สะดือมาทับมือขวาก็ให้รู้ มันหยุดก็ให้รู้ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วหยุดให้รู้ไม่ใช่อย่างนั้นคือให้รู้จริงๆเลื่อนมาช้าๆมาให้รู้มันไหวมาอย่างนี้มันหยุดแล้วก็รู้ไม่ใช่เลื่อนมาแล้วหยุดแล้วก็ไม่ต้องพูด เพียงเอารู้สึกเบาๆเท่านั้นเองเอามาที่นี่ก็ให้รู้มันไหวมาอย่างนี้รู้ มันหยุดอยู่นี่ก็รู้ลดลงอย่างนี้มันไหวลงมารู้ให้รู้ มันเนี่ยสัมผัสกันให้รู้ คว่ำลงก็ให้รู้ อันนี้นี่ว่า ให้มีสติกำหนดรู้ ในอิริยาบถย่อยเลย นี่ธรรมมีค่ามีคุณมากนะ ธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้เนี่ย ระลึกได้เลยนี่ นี่ ระลึกได้เลยนี่ สองสัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ย มันรู้ตัว ทำอันนี้แล้วมันทำให้เกิดปัญญา แก้ปัญหาตัวเองได้ว่า เมื่อแก้ปัญหาตัวเองได้มีค่ามีคุณยังไง คือไม่เชื่อ ไม่เชื่อสิ่งที่เหลวไหลไร้สาระ ที่เราเคยทำมานั้น เราเชื่อความคน เราไม่ได้เอาเหตุเอาผล ไม่ได้เอาปัญญาที่มีอยู่ในตัวเรา ดังนั้นคนเนี่ยจึงว่าศึกษา ตัวเองทุกคนทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัย ถือศาสนาไหนก็ตาม นุ่งผ้าสีอะไรก็ตาม ศึกษาแล้วรู้ทุกคนรับรองได้เรื่องนี้ เพราะศึกษาตัวเอง ทำไมจึงรับรองได้ เพราะทุกคน มันมีเหมือนกัน มีกายกับใจ มีรูปกับนาม ถ้าพูดกันอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงว่า มีตาสองตาเหมือนกัน มีหูสองหู มีจมูกสองรู เนี่ย มีกายมีเหมือนกัน คนไทยก็มีอย่างนี้ คนจีนก็ต้องเป็นอย่างนี้ มีอย่างนี้เหมือนกัน คนฝรั่งเศส คนอังกฤษ คนเยอรมัน คนอเมริกา คนเขมร คนยวน คนลาว คนอินเดียบ่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็มีเหมือนกัน จึงว่า เราไม่ได้ศึกษาของจริง แต่เราไปศึกษากับตำราทฤษฎี แต่มันดีแล้วอันนั้น เมื่อเรามาปฏิบัติอย่างนี้มันรู้ของจริงจริงไหม จริงเนี่ย ยกมือขึ้นเนี่ยรู้จริงไหม จริง นี่คือธรรมะ ทำดี พูดดี คิดดี เขาเรียกว่าธรรมะจึงควรศึกษาในการกระทำของเรา ในคำพูดของเรา ในความคิดของเราจึงควรศึกษาสามอย่างนี้ จึงว่ามีพระไตรปิฎก มีพระสูตร พระวินัย พระอภิธรรม สามปิฎกนี่ ถ้าเราไปศึกษาตามตำราก็ได้ อันนี้ศึกษาลัดๆ เป็นวิธีอึดใจเดียวเท่านั้นเอง ลัดที่สุด ตรงที่สุด แต่รับรองได้ ทำไมรับรองได้ รับรองคนใดมาทำอย่างนี้ รับรองว่าอย่างนานไม่เกิน3ปี อย่างกลางให้เวลา1ปี อย่างเลวลัดที่สุด เอานับตั้งแต่1วันถึง90วัน อานิสงส์ไม่ต้องพูดเลย มันจะ